แล้วธุรกิจที่ว่าเนี่ยคืออะไรหรอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่ใช่ว่าเธอจะไม่รู้
รู้สึกปวดหัวขึ้นมาไงไม่รู้
ไม่ใช่ว่าฉันไม่เข้าใจ
ถ้าจะติวต่อไปไม่ไหวสิเธอ
หลายสิ่งทำให้เวียนหัว
เดี๋ยวเราเลี้ยงข้าวให้หนึ่งมื้อ
หลายอย่างทำให้
ปวดหัวขึ้นมาไงไม่รู้อ่ะ
แถมไอศครีมอีกถ้วยดีไหมอ่ะ
หลงลืม ยอมรับว่าสิ่ง
หายปวดหัวขึ้นมากระทันหัน
แผนการใดในชีวิต
ความโลภบำบัดได้ฉับพลัน
มันไม่เป็นเพียงใน
แต่เราอธิบายได้นะ
ไม่มีประโยชน์หรอก
ตำราที่ฉันและเธอเคยอ่านเขียนเลย
พังหมดแล้ว
เธอฉันเคยเรียนเคยสอบด้วยกัน ผิดหวังก็ขอจับมือไม่เคยทิ้งกัน สิ่งหนึ่งเธอและฉัน
ครูชื่นขอแนะนำ ไม้เรียวดิจิตอลซีรีส์ 1
ไม่เคยเปลี่ยนไป
ไอ้ยา
นั่นคือพลังที่สดใสหัวใจที่ยั่งยืน
ไม้เรียวดิจิตอล
ติดตามความสนุกสนานปนสาระและเสียงหัวเราะในซิทคอมซีรีส์พลังใสใจยั่งยืน ทุกเช้าวันเสาร์เวลา 6:25 น.ทาง Top News